สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับ AnubizDs นะคะ กับเรื่องราว Gadget ดีๆวันนี้ มีอะไรมาฝากมาดูกันค่ะ วันนี้เรามีเกม Nintendo Switch เกมฟรีมาฝากทุกคนนะคะ มีเกมอะไรกันบ้าง มาดูกันเลย เกมแรก Pokemon Quest เกมที่สอง Pokemon Cafe Remix
Introducing a new Pokemon puzzle game, Pokemon Cafe Mix. You're the owner of a cafe that Pokemon visit. Fulfill their orders by challenging fun puzzles. Link Pokemon icons by swirling them around in this unique puzzle game.
เกมที่สาม นี่เลย Super Kirby Clash เฉียบ เกมต่อไป Fortnite นั่นเองนะ Fortnite Fortnite โอเคค่ะ และสำหรับใครที่โหลดไม่เป็นนะ เรามีวิธีการโหลดดังนี้ อ่ะ เข้าไปที่ นี่เลย Nintendo eShop กริ๊ง อ่า ก็เป็นจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะทุกคน เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็กด Search เลย อย่างเช่นเกม Tetris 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 เก้าเก้า นะ กด Search นี่หกร้อยกว่าบาท ไม่ใช่ละ Any Game ฟรี นี่คือเกมฟรีทั้งหมดนะคะ ที่เราจะนำเสนอนะ เล่นง่ายแล้วก็สนุกด้วยนะคะ Fortnite สามารถดาวน์โหลดได้เลย YouTube Fall Guys ก็เล่นกันฟรีๆ Alphabet นะคะ นี่ Rocket League Pokemon Unite เออ ดาวน์โหลดกันได้เลยนี่ คลิกแค่นี้นะคะ เมื่อเราเจอแล้วเราก็เลือกเข้ามา หน้าตาเกมนี่เป็นแบบนี้ มันเป็นเกมต่อสู้นะ Turn Based ปะใช่ไหมเออ แล้วก็กดฟรีดาวน์โหลดนี่ ปึ๊บ แค่นั้นนะคะ แล้วก็กด confirm ดาวน์โหลดได้เลยเกมฟรีฟรีดาวน์โหลดแล้วก็ continue ต่อมีอีกหลายเกมนะคะ กด search browse แล้วก็ enter keyword นะ พิมพ์ว่าฟรีค่ะคุณผู้ชม ขึ้นมาทุกเกมที่ฟรีเลยทีเดียว ให้เราพิมพ์ว่าฟรีใน Nintendo eShop นะคะ จากนั้นคุณก็จะเห็นเกมทุกเกมที่ฟรีดาวน์โหลดขึ้นมาให้คุณได้เลือกสรรเลยนะคะ นี่เยอะมากๆเลย บางอันก็เป็น ดี แอล ซี เนาะ แต่เกมฟรีก็จะมีหลากหลายเหมือนกันนะคะ ให้คุณเลือกสรร แต่เราก็จะแนะนำ ห้า เกม หก เกมที่ฟรีแล้วก็เล่นง่ายนะ โอเค วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝาก Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ล่ำลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ